สวัสดีค่ะทุกคน พบกับพวกเราสามแม่ลูกอีกแล้ว วันนี้มีลูกสองนะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เหงา ฝนตกอ่ะ คือตอนแรกตั้งใจจะมาปั่นจักรยานนะคะ พาลูกเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ แต่ปรากฏว่า โอ้โห ฝนตกทั้งวันเลย It's raining ทำไงดี เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งจัดกระเป๋าก่อนนะคะ Can you help mama? โอเค ฝากกล้องไว้กับน้องดาราก่อนนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียม <laughs> สิ่งที่ต้องเตรียมเหมือนเคยก็จะมีผ้าอ้อมกับพวกอุปกรณ์ ทิชชู่เปียกนะคะ ร่มพัดลมประมาณนี้เนาะ เติมพลังกันก่อนเดินทางค่ะ <laughs> เย้ ตอนนี้เราเข้ามาตรงที่ซื้อตั๋วแล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ ยังไม่แน่ใจว่าราคา ตั๋วจะเท่าไหร่ แล้วก็ราคาเช่ารถจะเท่าไหร่นะ เพราะว่าวันนี้เราจะเช่ารถกอล์ฟกันนะคะ เสียดายมากเลยอยากปั่นจักรยานน่ะ กำลังเข้าแถวซื้อตั๋วค่ะ เมื่อกี้เจอจักรยานที่น่าสนใจนะ มันเป็นจักรยานไฟฟ้าขับเอง เดี๋ยวเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราเข้าไปดูกันว่าจะยังไง ไปซื้อตั๋วแล้วนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ ขอบคุณค่ะ ผู้ใหญ่คนไทย ยี่สิบ บาทนะคะ เจ้าตัวเล็กไม่คิด ส่วนราคาชาวต่างชาติ อ่านี่นี่นี่ ชาวต่างชาติ หนึ่งร้อย บาทนะคะ จักรยาน สิบ บาท ตอนนี้เราจะไปที่รถกันแล้วนะคะ ชุบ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 ขึ้นรถมาแล้วค่ะ เป็นรถไฟฟ้านะ ขับเหมือนรถยนต์นะคะ นะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แบบที่ไปชี้ให้ดูก่อนจะขึ้นรถ ชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งชั่วโมงแรกนะคะ แล้วก็ชั่วโมงต่อไปนี่ก็คือจะคิดราคาตามเวลาที่เราคืน อันนี้ไปมาตอนบ่ายสามห้าสิบก็ต้องคืนตอนหกโมง เอ้ย สี่โมงห้าสิบเนาะ เราจะเข้าไปกัน ข้างในนู้นนะคะ ไปกันเลย ว้าว The wheels on the bus go round and round, round and ปายกับป๊าป๊ากับน้องดาหลาเคยมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ ตอนนั้นที่น้องดาหลาอายุประมาณสักสามเดือน เอ่อ น่าจะปีที่แล้ว ใช่ใช่ ตอนนี้หนึ่งขวบสามเดือนแล้วนะคะ ตอนนั้นนี่ยังขี่รถเข็นกันอยู่เลย แล้วก็เดินเข้าไปด้านในที่เป็นวัดเนาะ แต่ว่าวันนี้ก็ฝนตกทำให้เราแบบ เออ ลงจากรถไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ อุ้ยแต่ดีอ่ะ มีรถแบบนี้ด้วยนะ มันเป็นเหมือนรถรางไฟฟ้านะคะ ที่เขาบอก เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เป็น เป็นรถเช่าขับเอง รถกอล์ฟ ชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อืม
ว้าว Oh sorry เห็นเขาปั่นจักรยานแบบนี้นี่คือจริงๆเราตั้งใจจะมาปั่นจักรยานนะคะ แต่เสียดายฝนตก เออ ว้าว ฝรั่งเยอะมากทุกคนน่าจะมาจากหลายเชื้อชาติเลยนะคะ ฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกา แต่ว่าหน้าตาเขาก็คือเป็นฝรั่งนะ อ่า โอ้ ตรงนี้สวยจัง เดี๋ยวเราแวะสักหน่อยนะคะ น่าจะแบบ พอเดินได้เนาะ So amazing.
น่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ Oh my goodness.
มาจากกรุงเทพเหรอฮะ
เอ่อขอนแก่นค่ะ
โอ้มาไกล
ขอบคุณค่ะ
มาคนเดียวเหรอเนี่ย
สองคน
สองคนแม่ลูก
ค่ะ
โอ้เก่งจังเลย
ค่ะ
เก่งมาก
ทุกคนตอนนี้ดูเวลาคือผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมงนะคะ เลยมาห้านาที ก็ไหนๆก็ไหนๆละเช่าเป็นสองชั่วโมงเลยแล้วกัน รถชั่วโมงละร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราเอารถกลับไปคืนเนี่ย ก็จะต้องจ่ายเขาเพิ่มอีกเอ่อร้อยห้าสิบบาท แต่จะพยายามไม่ให้เกินสองชั่วโมงนะ โอเค รถเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่า water ไหมคะ Yeah, would you like some water? Don't touch mama's phone. อ่ะ water ค่ะ เอา อ่ะ water ค่ะ Mama? เอามา Let me help. อ๋อ จะเป็นผู้ช่วยเหรอคะ ฮะ อยากเป็นตากล้องแล้วเนี่ย ฉกกล้องมามาไปแล้วเนี่ย ไป Are we ready? Go back ไหมหืมเอาไหม เอาไหม โอเค Where is the key?
โอเคค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วเนาะฝนปล่อยลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งวันเลย เสียดายจริงรอบนี้จริงๆตั้งใจมาปั่นจักรยานมากๆเลยอุตส่าห์หาข้อมูลมาแล้วนะเขาบอกว่าจักรยานวันละสาม สามสิบบาทนะคะ เอ๊ะ ไม่แน่ใจแฮะ <laughs> น่าจะชั่วโมงละสามสิบหรือยังไงไม่รู้ แต่ว่ารู้ว่าสามสิบบาทนะคะ ก็เอาเป็นว่าไว้ รอบหน้าฟ้าใหม่น้องดาหลาโตกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพามาเดินเล่นที่ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอีกนะ The wheels on the bus go go round and round all through the town. The kitty on the bus go. Huh? Go what? Meow. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Mm-hmm. The kitty on the bus go. Meow, meow, meow. All through the town. Oh, okay. We are here. ถึงแล้วค่ะ อ่า ชุบ โอ้ เมื่อกี้นึกว่าจะเกินเวลานะคะ ดูเวลาผิด ตอนแรกมาเข้าใจว่า สิบโมง สิบ เอ้ย ไม่ใช่ ตอนแรกมาเข้าใจว่า สี่โมงสิบนาที คือเวลาที่หมด แต่ว่ามันหมดเวลาตอน สี่โมงห้าสิบ เรามาคืนรถตอน สี่โมงครึ่งนะคะ เหลือเวลาอีก เอ่อ ยี่สิบ นาที ก็ไม่เป็นไร นึกว่าเที่ยวครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว ยังคิดอยู่เลยว่า เอ๊ะ ทำไมมันเวลาผ่านไปเร็วจัง เดี๋ยวรอบหน้าถ้าได้มาอาจจะต้องไม่มาหน้าฝนนะคะ เพราะว่าจะได้พาน้องดาราเนี่ยปั่นจักรยาน เจ้าคนนี้ชอบจักรยานมากเลย โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย เย้ซีบ๊ายบาย <laughs> มือบ๊ายบาย แต่หน้าไม่บ๊ายบาย คิสค่ะ อ่า คิสคิส บาย
บ๊ายบาย